ปี นี้ขอปีหน้านี่นาจริงรอมไม่คิดไว้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวลัวะปลังนะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณลุงท่านหนึ่งเนาะ ก็มีโอกาสเอ่อแชร์คลิปผมบ่อยๆ
ครับ
แล้วก็มีคอมเมนต์ว่าเฮ้ยว่างๆมาถ่ายลุงบ้างสิลุงอยากโชว์ถึงแม้ว่ามันจะถูกหูบ้าง
ครับ ครับ
หรือไม่ถูกหูบ้าง ลุงก็อยากโชว์เนาะ
ครับ ครับ
ตรงนี้ลุงมีอะไรมาโชว์บ้างครับ
มันไม่มีอะไรมาโชว์หรอกอยากจะให้ลูกๆหลานๆของเราอ่ะเอาศาสนธรรมของเราเอาสิ่งจริงเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ไปศึกษาไปมั่งไปไปฝึกไปมั่ง
อือฮึ
อย่างเนี้ย ซึ่งอย่างอย่างเรื่องสอนเรื่องใจเนี่ย
ครับ
อยากจะไม่เรียนก็ได้ไม่เรียนก็ได้อันนี้มันก็เรื่องธรรมดาแต่ว่าเรื่องอันเนี้ยสำคัญที่สุด
จะต้องมี
ต้องมีต้องต้องเป็น ถ้าถ้าเราเป็นตัวเนี้ยสิ่งสอนสิ่งใจนั้นมันมาเอง
อ๋อยิ่งเราอยู่ในในเมืองหลวงแบบนี้ด้วย
ใช่ ครับ
ประชากรเราก็ไม่ใช่น้อยๆเราก็จะเกือบแสนนะพี่น้องชาวลัวะปลังเพียงแต่เราไม่รู้ว่าเขาไปผูกวัฒนวัฒนธรรมกลุ่มอื่นเขากลืนไปเนาะ
ครับ ครับ ใช่เราก็จะกระจายกันไปไง
เดี๋ยวนี้ ใช่เวลามีงานบุญต่างๆเราก็เปิดเพลงอีสานเปิดเพลงไทย
ครับ ครับ
นานๆทีจะมาแบบใช้เสียงซอเข้าไปเพราะมันอาจจะเหมือนกับว่าเราไม่มีเครื่องดนตรีหรือมีอาจารย์ดีดให้เราฟังเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อืมแล้ววันวันวันนี้มีสามอัคราที่จะมาดีดให้ผมฟังใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าเอาเชิญหาที่เหมาะๆกันดีกว่าครับลุง
ครับ
ตรงนี้แล้วกันลุง
ครับ
อ่านี่นะฮะ วิววันนี้ครับวิววันนี้เป็นสวนอะไรครับลุงที่เนี่ย
สวนจำปีครับสวน
อันนี้สวนจำปีอะลุงแล้วทำไมมันเหลืองๆอย่างนี้เป็นเพราะอะไรครับ
ครับ สวน สวนจำปีกำลังตัดยอดครับ
เอาลำตัดยอด
กำลังตัดยอดหลอกมันยังไม่มีครับ
ผมนึกว่าต้นเมลเบิร์น
ไม่ใช่ครับสวนจำปี
แล้วข้างหลังมีสวนอะไรบ้างลุง
ข้างหลังเริ่มมะพร้าว
มะพร้าวแล้วข้างบนนั้นมันเมฆๆนั่นคืออะไรลุงนั่นน่ะ
เป็นฝาครับ
ฟ้าเหรอ
ครับฝาฝนฝนจะตกครับ
มันจะตกไหมลุง อ้าวเหรอเรารีบๆถ่ายดีกว่าลุงโอ้โหตายแล้วตายแล้วนั่ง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 ก็อยู่กับคุณยางนะครับนามสกุลอะไรครับ
ครับ ครับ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  ครับครับ อินแสงครับ
คุณยางอินแสงอพยพมาจากจังหวัดไหนครับ
จังหวัดลำปางครับ
อ่าแล้วบริเวณนี้ที่ไหนครับผม
น้องแขมครับ
หนองแขม
ครับ
อุ้ยหนองแขมมันมีสวนจำปีอย่างนี้ด้วยเลยครับคุณลุง
ครับผมมีหมดเลยน้องแขมก็มีสวนหลอกลากก็มี นี่มะพร้าวก็มีเยอะแยะตรงนั้นน่ะ
โอ้มี มะพร้าวสวนมะพร้าวก็อยู่ด้านนู้นนะครับ
ครับ
เอ่อสวนดอกรักก็อยู่ตรงนี้
ครับครับ
และที่สำคัญไม่มีต้นกระท่อมด้วยโอ้โห
ครับ
ไปก่อน
<laughs>
ไปกระท่อมไปกระท่อม
เออใช่
เนี่ยสายต้มเออแต่มันก็ยังไม่ได้อายุมันใช่ไหมหรือหรือว่ายังไงลุงต้องรอ
ยังอันนี้มันยังอ่อนอยู่
ก็ยังอ่อนอยู่
ครับยังอ่อนอยู่
แล้วมีเด็กๆเขาต้มกันป่ะแถวนี้
มีหลานๆเขาก็ต้มกินอยู่
เดี๋ยวยังไงถ้าเราเสร็จแล้วถ้าผมถ่ายวิดีโอแกเสร็จแล้วนะครับก็อาจจะไปชวบชวบดื่มสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเหนื่อยมา เหนื่อยมากในการเดินทางนะฮะต้องพา พาคุณลุงเนาะยกอุปกรณ์ของเราเนาะไม่ว่าจะเป็นขาตั้งกล้องหรือติ้งเนี่ย
ครับ ครับ
ลุยป่าสวนจำปีแล้วก็สวน
ครับ ครับ ครับ
สวนอะไร
สวนหลอกลักสวนจำปีครับ
มีมะพร้าวด้วยนะครับ
ครับ
ที่สำคัญกระท่อมก็มี
ครับ
เอาเรามาพูดคุยเกี่ยวกับติงของคุณลุงเลยดีกว่า
ครับ
ที่ผ่านมาตั้งแต่ลุงย้ายมาอยู่บริเวณกรุงเทพมหานครเนี่ยคุณลุงมีโอกาสใช้ติงของชาวปลังเราเนี่ย ในวิธีไหนบ้าง
ก็ใช่ทั่วไปนั่นแหละครับ
ทั่วไป
ครับใช่ทั่วไปถ้ามีงานที่ไหนเราก็ไปแตะตรงนั้นแหละ
แล้วลุงดิดได้กี่อักขระครับ
สามอัคราครับ
สามอักขระ
ครับ
ผมขอฟังอักขระแรกก่อนได้ไหม
ครับได้ครับ
ฟังกันนะครับเพื่อนๆ ขออนุญาตนะคุณลุงอันนี้อักขระอะไรครับ
ไอ้อัครังจอง
อันจองแปลเป็นภาษาไทยหรือภาคกลางได้ไหม
ครับ พระภาคกลางก็คือว่าพื้น
พื้นพื้น
ครับพื้นพื้นไปเลยตัวเนี้ย
นี่เล่นกันในแถบไหนบ้างครับอักขระนี้
แถบนี้มันจะทั่วไปครับ
ทั่วไป
ครับทั่วไปส่วนมากมันจะเป็นอัครานี้แหละ
แล้วอักขระที่สองแล้วครับ
อัคราที่สองก็อัครังแนง
อันเรงนะฮะออกเสียงชัดไหม
ครับ
อันเรง โอ้ยฝนฟ้าใกล้จะมาแล้วนะ ได้ยินเปล่าไม่รู้ มันเพิ่มระดับได้ไหมเพิ่มความเร็วได้ไหม
ได้ได้
เสียดายเนาะเราก็ไม่ได้นัดสาวๆมาร่วมวันนี้เราก็แบบ บันทึกเสียงไว้
ได้ครับ
ว่าให้พี่น้องชาวลัวะปลังของเราเนี่ยได้ฟังทำนองแต่ละอาจารย์แต่ละหมู่บ้านเนาะ
ได้ ครับ
ชื่ออัคระนี้เขาเรียกอะไรนะครับ
อัครางหนึ่งครับ
อันเรง แล้วมีอันที่สามใช่ไหมครับ
ครับ
เขาเรียกอะไรครับ
อัครางหนึ่งอัคราอีกครั้งที่สามเนี่ยเขาเรียกอัคราลาวพวกเราปลูกเองนะ
อ๋อ
แต่ว่าเราไม่เคยเลย
เรียกหมายถึงหมายถึงว่าปลูกเองหรือเรียกเอง
ครับเรียกเองเรียกว่าอัคราลาวอย่างเงี้ย
อ๋อเรียกเอง อ๋อ เริ่มเลย สามอักขระเนี่ยส่วนใหญ่ที่ลุงไปดีดตามงานต่างๆเนี่ยลุงใช้อักขระไหนมากสุดครับ
สองอัคราครั้งแรกอ่ะ
เหรอ
สองอัคราครั้งแรกครั้งครานี่นานๆที
มันเกี่ยวกับว่าประชากรที่เป็นชาวปลังกลุ่มนั้นเป็นคนภาคไหนใช่ไหมว่าเป็นอยู่ฝั่งที่ที่ย้ายมาจากเอ่อลำปางกลุ่มหนึ่งเชียงรายกลุ่มหนึ่งหรือบรรพบุรุษของพี่น้องชาวลัวะปลังที่มาจากสิบสองปันนาหรือจะมาจากรัฐฉานในบางพื้นที่อย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ครับ
ดนตรีก็เลยเพี้ยนๆกันไปแยกกันไปอยู่ที่เราจะดึงตอนสมัยตอนนั้นที่ยังไม่มีเครื่องดนตรี
ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ครับ
เราก็ใช้ติงนี่แหละ
ใช่
เอามาประยุกต์ประกอบเกี่ยวกับการพักผ่อนหย่อนใจไม่ว่าจะเป็นงานบุญ
ใช่ ครับ
งานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมลุง
ครับ เรา
แล้ว
เราก็กระลึงตามอัคราเข้าไปไงเขาสอนเร็วเราก็แตะเร็วสอนช้าเราก็แตะช้าไปตามเข้าไปอย่างเงี้ย
และอะไรที่มันทำให้ลุงยังดีดอยู่ทุกวันนี้ได้เพราะอะไรครับ
เพราะเราชอบไงเพราะเราชอบไง
เพราะว่า เพราะว่าลุงชอบ
ใช่
ขอขอบคุณที่ฟังและดูจนจบ และผมก็เชื่อว่าทุกคนต้องชอบกันแน่ๆ อย่าลืมดูตอนจบตอนหน้าของคุณยางแห่งบ้านก่อนมัก กันเร็วๆนี้นะครับ หากมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งผิดพลาดประการใดกราบประทานอภัยด้วยครับ สวัสดีครับ
อาจูนียังเนอเจ้าใส่ต่อข้ามวันเจ้าก็จำจริงอ่อนซอยเลิง สื่อแยนนากาเมอสื่อแย่ยอก สื่อแย่เพื่อใต้หุ่มสื่อแยนนาเมอสื่อแย่มุนสื่อแย่หุ่มใต้งำ เสียงมนมนกามาเสียงครีโล